ยินดีต้อนรับสู่ จะเป็นอย่างไรหากเราบอกคุณว่ามีบางสิ่งที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ใต้พื้นผิวของโลกแห่งยานยนต์ นั่นคือความเงียบพลังไฟฟ้า และความกล้าหาญ ความลับที่รอการสร้างขึ้นมาอย่างยาวนานวันนี้คุณไม่ได้มองแค่แนวคิดใหม่ แต่คุณกำลังมองบางสิ่งที่เป็นจริงมีชีวิตชีวา และล้ำยุคอย่างไม่ต้องสงสัยยินดีต้อนรับสู่ SaiFah ปี 2026 พวกเขาเก็บเรื่องนี้ไว้ด้วยเหตุผล SaiFah ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อให้เป็นไปตามนั้น แต่มันถูกออกแบบมาเพื่อหลีกหนีจากความคาดหวังประเพณี และแม้แต่เส้นทางที่เราคุ้นเคยมันคือเครื่องจักรแบบที่ถูกกระซิบถึงในสตูดิโอออกแบบของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และถูกออกแบบอย่างเงียบๆราวกับอยู่ระหว่างนิยายวิทยาศาสตร์ และความหลงใหลในยานยนต์ไฟฟ้า SaiFah แปลว่า สายฟ้า ในภาษาไทยเหมาะสม เพราะนั่นคือสิ่งที่มันให้ความรู้สึกสายฟ้าฟาดอย่างฉับพลัน และส่องสว่างฉับพลัน ทรงพลังแตกต่างจากพายุที่โหมกระหน่ำและหายไป SaiFah ถูกสร้างมาเพื่อให้คงทนทุกเส้นโค้งทุกเส้นสายทุกลมหายใจอันเงียบงันที่แผ่ซ่านไปทั่วตัวถังล้วนถูกรังสรรค์ขึ้นด้วยเป้าหมายเดียว นั่นคือเคลื่อนไหวดุจสายฟ้าและพูดจาดุจความเงียบ เผยความลับอันยาวนานเบื้องหลัง SaiFah ปี 2026 รถยนต์ไฟฟ้าสุดล้ำที่ถือกำเนิดจากความเงียบงันและออกแบบมาเพื่ออนาคตในวิดีโอสุดพิเศษ จาก Testing การนี้ค้นพบยานยนต์ที่จะนิยามนวัตกรรมสมรรถนะ และการออกแบบแห่งอนาคตใหม่ ด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยระบบส่งกำลังไฟฟ้าแบบ Dual Core และแนวคิดที่มาจากเสียงกระซิบ SaiFah เป็นมากกว่ารถยนต์ แต่มันคือสายฟ้าที่แล่นอยู่บนล้อรับชมตอนนี้เพื่อสัมผัสประสบการณ์แห่งการขับขี่แห่งอนาคต